ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ มากิจใหม่อีกแล้ว มาไม่หยุดไม่หย่อน แล้วเดี๋ยวคิดว่าปิงตี้จะมาเร็วๆนี้ด้วย อาจจะมาวันที่1ของเดือนถัดไปเลยก็เป็นได้ เพราะว่าช่วงวันที่1วันที่10อะมักจะมีตู้ตัวละครเข้าเพื่อให้มันตรงกันกับวันที่1ถึง10สำหรับการเปิดตัว ไส้กรอกรุ้ง ก็ดูกันดีๆนะ สำหรับกิจในตู้นี้นะคะ มีหัวฟิวชั่นของพี่ซานมา ถามว่าทำอะไรได้ 1 ดาวแดงนะคะ คือภายในสถานะคนกระบี่ประสาน หรือสำแดงจิตอาฆาต นั่นก็คือทั้ง2สายเลย อัปเกรด crit damage ของพี่ซานเทียบเท่า 100% ของ crit damage พื้นฐานรวมของฝ่ายเราทั้งทีม แม่เจ้าเยอะมากๆ 4 ดาวแดงคือภายในสถานะ 2 อย่างนี้เหมือนกันอัปเกรด damage ท้ายสุดที่สร้างจากการปล่อย skill งานต่างๆ ครั้งแรกใน turn ใดก็ตาม ครั้งแรกใน turn ใดก็ตามนะคะ ในทุกๆ turn เลย 200% 5 ดาวแดงคือทุก1ครั้งที่เข้าสู่สถานะคนกระบี่ประสาน อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตีกระดูกนะ อัปเกรด damage ท้ายสุดที่สร้าง โดย skill วิญญาณเนี่ย พี่ซาน 100% อัปเกรดสูงสุดเป็น 400% แล้วก็ 6 ดาวแดงทุก1ครั้งที่เข้าสู่สถานะสำแดงจิตอาฆาต อันนี้ก็จะเป็น PVP จำนวน turn สำหรับเข้าสู่สถานะนี้นะคะ ในครั้งถัดไปจะลดลง 1 เป็นผลสูงสุด 2 ครั้งต่อการต่อสู้ มีผลเพียง 2 ครั้งต่อการต่อสู้ แสดงว่าอันเนี้ย PVP แน่นอน ก็ง่ายๆเลยคือ 1 แดงกับ 4 แดงอะได้ทั้ง2สายไปได้ทั้งคู่เลย ส่วน 5 ดาวแดงเป็นสำหรับตีกระดูก 6 ดาวแดงเป็นตีคน ก็จุกจุกมากๆอยู่สำหรับการเพิ่ม damage ของตัวนี้นะ ตัววงล้อนี้นะคะ การันตีทั้งหมด 35 ครั้ง โดยตั๋วเดี๋ยวจะมีทั้งหมด 2 ช่องทางให้ได้เท่านั้น และราคาโคตรแพง แนะนำอย่างเดียวเลยคือประจำวันเท่านั้นกับ 19 บาท ถ้าใครอยากจะเติมกรุบกริบก็ได้ เพราะมันเหมือนได้เพชรฟรีนะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับ เบื้องต้นอันแรกก่อนของรางวัลนอกจากพี่ซานแล้วก็จะมีแหวนจู่ชิง เป็นแหวนวงที่4นะเหมือนเดิม ใครที่เด่นเน้นตีกระดูกจริงๆอ่ะสายจู่ชิงที่เป็น มอบหน้ากากให้กับเพื่อนในทีมอ่ะหลินเล่นทั้ง2สายเลยนะ จะตีกระดูกก็เล่นได้ จะ PVP เล่นกับคนก็ได้ ฉะนั้นเราจะเลือกถ้าส่วนตัวหลินนะ หลินเลือกเป็นด้วง ก็คือให้ด้วงอ่ะเป็นแสนปีตั้งแต่แรกเนี่ย ด้วงสีแดงนะคะ เป็นแสนปี แล้วก็ดูรูปข้างบนด้วยเห็นไหมมันสีแดง ส่วนนกเนี่ยเป็นสีม่วง เวลาเราได้มาตอนแรกอ่ะ นกอ่ะมันจะไม่มีผลอะไรเลย มันจะได้อายุแค่ แค่ตรงเนี้ยไม่ถึงพันปีด้วยซ้ำรู้สึกแล้วอะได้แค่ผลตรงนี้อย่างเดียว เราต้องได้แหวนวงนี้มาทั้งหมด6วงเพื่อทำให้แหวนนกสีม่วงเนี่ยกลายเป็นแสนปีสี กลายเป็นแสนปีสีแดง จะทำให้แหวนวงนี้จากแสนปีอ่ะเปลี่ยนเป็น200,000ปีและมีผลทั้งสายด้วงแสนปีและนกแสนปีด้วยฉะนั้นใครเลือกหน้าตาแบบไหนที่เป็นแสนปีตั้งต้นให้เลือกวงนั้นวงเดียวตลอดไป อย่าเลือกแบบนกหนึ่งด้วงหนึ่งเงี้ยสวยมากๆนะคะเพราะว่าค่ามันเท่ากันสุดท้ายเราต้องทำให้มันเป็น200,000ปีแล้วใส่ได้แค่วงเดียว เลือกสายใดสายหนึ่งเนาะ โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะเอาไปอัพใส่ให้กับจิตแหวน แหวนพิเศษอะมันชื่ออะไรนะข้างบนอะจิตอะไรนะ แหวนตัวเนี้ยจิตวิญญาณอ๋ออันเรียกจิตวิญญาณก็ได้อะใส่ตัวเนี้ยค่ะ มันจะเริ่มอัพดาวให้กับตัวละครแล้วนอกจากที่ใส่ไว้แค่วงเดียวอะมันจะเริ่มอัพดาวขึ้นได้ ก็ค่อยๆทำไปกันนะ โอเค เรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะคะ เราจะได้จากรายวัน ทำให้มันครบ active 160 ต่อวัน จะได้มา 1 ตั๋ว กิจกรรมทั้งหมด 7 วัน เท่ากับจะได้เพียงแค่ฟรีๆเลยอะ 7 ใบ ก็สุ่มๆเอาเลย ใครสายฟรีสุ่มๆเลยค่ะ 7 ใบนี้จะ ออกหรือไม่ หรือ จะเป็นแหวนของน้องอะไรอย่างเงี้ย สัก2วงเหรอ อ๋อ 3 วง อ๋อ พอดีเลยนี่หว่า โห ได้ทีละ2วง ลง3รอบ เท่ากับได้เลย6วง แม่เจ้า น่าสนใจนะ กับทางที่2นะคะ คือ 19 บาทรายวัน ได้ตั๋วเดียวเหมือนกัน แต่ว่าเสมือนได้เพชรฟรี เอาง่ายๆก็เหมือนได้เพชรกับไส้กรอกฟรีอ่ะ ก็ดีไหมก็ดีนะ ถือว่าซื้อ 19 บาท แล้วก็เก็บเพชรก็ได้ 7 วันราคาอยู่ที่ 133 บาท อันนี้งบกรุบเนาะ ใครอยากจะได้ 133 บาทนะคะ จะได้ตั๋วอีก 7 ใบ เท่ากับเราได้งบประมาณในกิจครั้งนี้คือ 133 บาท ได้มา 14 ใบ เพราะว่าเราได้จากฟรีด้วย ก็สุ่มไป นะ 19 บาทอะ กรุบกริบ ถ้าใครไหวก็ซื้อแพ็คเนี้ยแพ็คเดียวพอ ใครอยากจะไปต่อนะคะ ราคาแบบงบกลาง ซึ่ง คิดแล้วคิดอีกจะเอาดีหรือเปล่ามันแพงมากเหมือนกันนะ กระโดดมาเป็น 483 บาทเลย 69 บาทต่อวันนะ 7 วันซื้อไปเลย 483 บาท ได้มาอีก 7 ตั๋ว แต่เราจะได้เพชรนะ 7 3 21 คือ 2,100 เพชร 2,100 เพชร ในราคา 483 บาท และมีสิทธิ์เข้าไปสุ่มในวงล้อนี้ต่อเพื่อได้ตัวนี้ 1 ชิ้น หรือจะได้แหวนน้อง หรือจะได้ฉายาแดง หรือจะได้ 3 ดาวนี้ก็ดูดีนะ เอาจริงคุ้มนะ คุ้มนะ เนื่องจากอะไร ร้านค้า เติมเงินกว่าคุณจะได้เพชร 2,000 เอาตีว่า 2,000 เพชรอะคุณเสียเงินอยู่ 349 บาท 349 เพียวๆ โดยที่คุณแบบไม่ได้ของอะไรเพิ่มเติมเลยนะเว้ย แต่อันเนี้ยเราซื้อแพ็คตัวนี้ได้เพชร แล้วก็ได้ตั๋วไปเปิดสุ่มตัวนี้ด้วยบอกเลยคุ้มมาก ใครคิดที่จะซื้อเพชรเก็บเพชรในตอนนี้นะคะ ไปซื้อได้ งบประมาณเนี่ย 483 บาท สอยเลย เฮ้ยเหรียญว่าเหรียญน่าจะเอาอะ <laughs> เฮ้ย อะ ถ้าใครงบกลาง 133 บาท บวกกับ 483 บาท ราคา 2 ตัวนี้ แพ็ค 19 กับแพ็ค 69 เนาะ ซื้อทั้งหมด 7 วัน รวมเป็น 616 บาท อะ เผื่อใครอยากจะได้ 616 บาท จะได้ตั๋วมา 21 ใบ แล้วก็ได้จากฟรีรายวันอีก 7 ใบ เออ ใช่ มารวมหมดแล้ว 21 ใบเนี้ยคือรวมรายวัน 7 19 บาท 7 69 บาท 7 7 3 21 รวมกัน 21 ใบ ก็เผื่ออาจจะออกอะไรที่มันแบบจู่ชิงสักแสนปีอะนี่หวังเกิน หวังเกิน <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ 616 บาท สุ่มๆกันไปเผื่อมันเอาจะออกเนาะ ส่วน 179 บอกเลยว่าเกินเบอร์ เกินเบอร์มากๆ เอาเป็นว่าง่ายๆเลยละกัน อีก step หนึ่งที่ข้ามขึ้นไปเลยก็คือ เหมา 35 ชิ้นในร้านนี้ งบประมาณจะอยู่ที่ 3,122 บาท ซึ่งสเตล่ามีไหม ยังไงก็ลองทักหาจารย์กันดูละกัน <laughs> เพราะว่าหลินไม่ได้มีส่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ลองทักหาจารย์ดูเผื่อเขามีแพ็คอะไรต่างๆโผล่มา 179 บาท 2 แพ็คต่อ 1 วันเนาะ ใครคิดจะซื้อก็สอยกันไว้นะคะ พลาดแล้วพลาดเลยนะ อันนี้บอกก่อนวันแรกถ้าไม่ซื้อพลาดแล้วพลาดเลย เพราะกล่องมันให้มาพอดีเป๊ะ เป๊ะเลยอะ35 ชิ้น คือใครข้ามไปวันใดวันหนึ่งก็คือเท่ากับไม่ได้ล้างตู้อะถ้าใครคิดว่าแบบเหมาและตู้เนี้ยจะเอาก็ต้องซื้อทุกวัน ถ้ามีวันไหนไม่ซื้อแปลว่าของขาดนะ ลืมก่อนทิ้งท้ายกันไปนะคะ มันจะมีเติมรายวันได้เติมรายวัน 160 บาท สามารถรับธงฟ้าได้ ได้หัวใจเอาไปอัพสายใยมิตรภาพเนาะ ก็จริงๆธงฟ้าก็ดีแต่หลายคนอาจจะขาดเยอะอย่างเช่นจานเนี่ยธงฟ้าไม่ค่อยมี ช่วงนี้เติม 160 บาท 160 บาทได้อะหลินอะหมดพอดีบัตรโบนัสถือว่าโชคดีนะ อาจจะเติมเนี่ยหลินอาจจะเติมไว้เลย 179 แล้วก็มีเติมตัวนี้ จริงๆวันนี้หลินน่าจะเติมทั้ง2แพ็คเลยแหละ 249 บาทกับตัวนี้ 99 บาท เพื่อไหนๆมัน2ตัวนี้หลินต้องเติมอยู่แล้ว มันก็จะได้ไอตัวนี้ด้วย 530 บาท คิดว่าน่าจะถึง คิดว่าน่าจะถึง เปล่าวะ มันประมาณ 436 บาทอะถ้าหลินเหมาหมดอะ มันไม่ถึงอะแต่มาอีกจึงนึงก็ถึงแล้วอะเดี๋ยวอยากจะซื้อเหรียญเทพสมุทรไว้ค่ะไม่เป็นไรไหนๆมันก็ต้องซื้ออยู่แล้วอาจจะซื้อ วันนี้กับพรุ่งนี้รวมๆไปเลยก็ได้เพราะว่าตัวธงฟ้าหลินยังมีเยอะอยู่อะ อาจจะไม่หลินยังมีธงฟ้าเยอะอยู่อาจจะไม่ได้ต้องการรายวันขนาดนั้นอาจจะวันเนี้ยหลินคงเติมเต็มที่ไปเลยเพื่อให้ได้ ไอตัวอัพแหวนขึ้น700,000ขึ้นมานะโอเค เดี๋ยวไปแวะเติมกัน โอเค รับฟรีค่ะ คืนนี้หลินเติมเป็นเหรียญเทพสมุทรราคา720นะ เพราะว่าเนื่องจากราคาเหรียญเทพสมุทรคือมันก็กวนเราพอสมควรนะ ตอนแรกหลินว่าจะซื้อเป็น179แพ็คหนึ่งกับ349แพ็คหนึ่งเหรียญเทพสมุทรอะแต่มันบวกกันได้528บาท พอมันรวมกัน528มันไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ไอตัวเนี้ยมันต้องเติม530แม่งขาด2บาท ฉันก็เลยต้องไปเติมแพ็ค729บาทเหรียญเทพสมุทรไม่เป็นไรก็ถือว่าเติมเผื่อของวันอื่นๆไปด้วยนะ เพราะยังไงมันต้องเติม19 69ทุกวันอยู่แหละที่คิดว่าจะเติมนะ อ่ะโอเค ไปค่ะ กรุบกริบซะหน่อย3ใบวะ <laughs> โหใบน้อยเนาะ อ่ะก็กรุบให้ทุกคนดูแล้วกันเผื่อมันจะออกอะไรบ้าง เดี๋ยวหลินไปซื้อแบบโบนัสก่อนเดี๋ยวลืม อันนี้ ก็มีอันนี้ โอเคต่ออยู่เรียบร้อย ครับ3ใบ หู ไม่พอ <laughs> ไม่ในหัวกำลังคิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะเปิดสุ่ม10ครั้งดี ถ้าสุ่ม10ครั้งน่าสนใจนะแต่ในนี้ขอแบบกดให้ทุกคนไปก่อนนะ หลินจะได้มาทั้งหมด21ใบใช่ปะโห ถ้าหลินมีรายวัน7 19 7 69 7วันนี้ฉันเปิดใบเดียวปึ้งทีเดียวเลยว่าจะได้อะไรแล้วอีก20ใบเรามาว่ากันวันสุดท้าย ดีไว้เจอกันในไลฟ์แล้วกัน แพ็คเลือกชุดเทพ ครับผม ขอบคุณครับ ถือว่าตรงกลางนะแค่กลางล่างไม่ใช่กลางบน <laughs> ประมาณนี้นะการกรุบกริบกรุบกริบไปแล้วทุกคนฝันดีกันล่วงหน้านะคะใครก็อยากออกอะไรก็ขอให้ออกได้ตามนู้นเนาะที่แบบใจหวังเอาไว้สำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายค่ะ เจอกันตอนปิงตี้เนาะ